สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง TE - FONE .COM อีกเช่นเคยครับ วันนี้เรามาอยู่ในช่วงรีวิวอัพเดท PES 2021 ครับ วันนี้ก็ PES วันที่ 17 มิถุนาครับ เป็นวันพฤหัสครับ มาดูกันครับ PES อัปเดตมาจะมีอะไรมาใหม่มั้งนะครับ มาสั้นๆครับคลิปนี้ เข้ามาก็รับตังค์ก่อนเลยครับ GP ไป 25,000 มาดู event mode ครับ ยูโรยังอยู่นะครับ ก็เป็น challenge กับ National Team Tour เหมือนเดิมครับ ใน eFootball ก็ Match Day ยังไม่มานะครับ ก็รอไปอีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็มานะครับ น่าเป็นพรุ่งนี้ครับ แต่มี Open Challenge อยู่ครับ 75,000 GP ครับไปเล่นกันได้เลยครับ Challenge ละ 25,000 GP อัปเดตนักเตะก็เป็นนักเตะที่ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นไม่มีบอลดำครับ มีแค่บอลเงินสูงสุดก็เป็นบอลทองนะครับ ก็มาดูจดหมายครับ ก็มีแพ็คมาใหม่ครับ 3 แพ็คเลยครับ ไปดูกันครับว่ามีแพ็คไหนกันมั่ง Special ครับบล็อกดอยยังไม่มานะครับสำหรับวันพฤหัสครับ Iconic Moment FC Barcelona ครับ ลุงมาแล้วครับ Rummenigge ครับ โอ้โห แล้วก็บอลใช้ดีมากครับตัวนี้ Rummenigge กองหน้าของบาเยิร์นมิวนิก แล้วมีชาบีลองโซ่ครับ กองกลางตัวรับ ลิซาลาซูก็แบ็กซ้ายก็มาบอลดำทั้ง3คนเลยครับแพ็คนี้ ตำนานบาเยิร์น3คนบอลดำหมดครับ แล้วก็มีแพ็คนักเตะญี่ปุ่นมา1คนครับ เป็นมิดฟิลด์ตัวลุกนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรครับ ไม่กล้าอ่านเดี๋ยวผิดไปครับ POTW ยูโรครับ สัปดาห์นี้แข่งครบไปแล้วทุกทีมทุกคู่ครับ ก็ทุกกลุ่มไปแล้วครับ นักเตะประจำสัปดาห์นี้ก็มาทั้งหมด 11 คนเลยครับโรเมลู ลูกากูครับนำทัพมาเลยกองหน้าจากอินเตอร์มิลานที่เล่นอยู่สัญชาติเบลเยียมครับประเทศเบลเยียม แล้วก็มีอาราบาของออสเตรียครับ มิลานสกินเนียของสโลวาเกีย แล้วก็ฟินแลนด์ครับผู้รักษาประตูฟินแลนด์คนนี้ อินเดสกี้ครับ แล้วก็มีกองหน้าเนเธอร์แลนด์ แล้วมีจอร์จินโญ่ครับของอิตาลี มาพร้อมกับสปิโนซ่าของอิตาลีครับ สปิโนโซล่าครับ แล้วมีสบิเซอร์ครับ มาพร้อมกับอาราบาเลยครับออสเตรีย มูริเยครับ มาเหมือนกับลูกากูครับ เบลเยียม แล้วก็มีมิดฟิลด์ตัวรับของลีดครับ เป็นสัญชาติอังกฤษครับ คาวินฟิลิป ได้รับคำชมมากเลยครับเกมล่าสุด แล้วมีกองหน้าที่เพิ่งยิง 40 กว่าหลาเข้าไปแพทริกชิก ไปเปิดกันได้เลยครับ ก็มีประมาณนี้ครับแพ็ค3แพ็คนี้ ของขวัญสัปดาห์นี้ก็แจก GP มา 25,000 GP ครับไปรับแล้วก็ เตรียมรอเปิดบล็อกดอประจำวันจันทร์กันได้เลยครับ เรียบร้อยครับคลิปนี้มาสั้นๆประมาณนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้มากๆครับ วันนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ